ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อันนี้หรืออันนู้น
อีกอันหนึ่งด้วยค่ะ
เอาคู่กันใช่ไหม
โอ๊ย
เอา เอาแหกลูกเอาคู่กันใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้ไม่เอา
เอา
ระวัง
หนูเขาได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของมหาลัยมหิดล
หนูไลฟ์อยู่นะ ดีไหมมีใจไหม ศิษย์เก่าดีเด่น เดี๋ยวใส่ไม่ได้อ่ะแป๊บนึง
นี่มันน่ารักเนี่ย
อันไหน
วันนี้เขาตื่นเช้ามาก
เนาะ มันใส่ยาวไปเลยเนาะคุณเนาะ
ไม่ต้องอย่างนี้
ไหน
เดี๋ยวมันหมุนไม่ได้มันแคบ
ต้องยังไงคะ
พี่พีทดังใหญ่แล้วรายการ FC เยอะออกรายการ FC เยอะ
<laughs>
ใครไลน์มาเนี่ย
คุณหมูมันเป็นรูสอดเข้าไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่สอดเข้าไปในรู
พี่ก็นึกว่ามันหัก อ๋อมือก็ดื้อ
ไปทำอะไรที่ตรงเมกะนะ
ทำงานรายการ ไปกับแม่
อ๋อ
ได้แล้ว
ชุดเลอะหมดเลยอะ
เช็ดเอาเดี๋ยวเอาผ้าอันนึงเช็ดผ้าเปียกนะ มา ถูกไหมพี่ใส่ถูกเลยเนาะ
ถูก
เอาหัวตัวเคข้าง ใช่แบบนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์คู่กันเลย พี่พีทนอนเร็วค่ะช่วงปีใหม่เขาทำบุญโรงพยาบาลบ้าง ไปแบบตามสถานที่ต่างๆก็ไม่ค่อย ได้นี่เท่าไหร่ ไม่ได้มีเวลาตรงกันสักเท่าไหร่ ปลูกผมไหมคะไม่ได้ปลูกค่ะ แก้วหรือใครเนี่ย
ใหญ่
ยายมันเป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ นิสัยแย่มาก ไปแล้วไปแต่งต่อในรถแล้ว
ทำไมหนูโวยวายเก่งจังอะ
นี่ก็หัวเราะหนูโวยวายเก่ง
อืม
กระเป๋าอะไรดีพี่เจิน
อืม
ชาแนลมา เนาะ
ไอ้สีดำอะนะ
ติดขนตาในรถแล้วกัน
เอาสีดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขนลุกไหมพูดค่ะ
อืม
ดูไม่เป็นตัวเองนะ ดูปลอมมาก
มันไม่ มันเป็นคำพูดที่พูดกับคนอื่นนะไม่ใช่กับพี่
แม่จุ๋ม เราเนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกให้จบ
ถ้าพูดเพราะติดกันเหมือนปลอมนะว่าต่างคนแต่คิดว่าไม่จริงใจนึกออกไหม
ปลอมมาก เราเป็นคนไม่จริงใจซึ่งกันและกัน
ถ้าพูดเพราะนี่คือแบบไม่จริงใจเลยค่ะ
แม่เสร็จหรือยัง พี่จุ๋มไปดูก่อน แต่งแบบนี้น่ารักเหรอพี่พีหนูแต่งแบบนี้น่ารักไหม
น่ารัก
ยังไม่ทันเห็นเลยละปลอมกว่า
ปิดแล้วคุณบุ๋ม
ฉันไปติดขนตาในรถ ฉันจะไม่ให้ใครมาว่าฉันได้ ไปดีกว่า
ไป
contour ฉันไปไหน
เอากระเป๋านั่นเอาปะเนี่ย
contour อยู่ไหนวะ
แบ
พี่จุ๋มรูปผมว่าหนูรูปเองดีกว่า
เอานี่ไหม
นี่อันนี้เอาไป แม่ก็กินแต่ขี้วันๆนะเป็นอะไรอ่ะ เข้าไปกินขี้ตลอดเวลาเลยแม่ โอ้ย ตาย
ปล่อยมัน
ลูกพี่พีทเอะอะกระโดดเข้าไปกินขี้แมวอ่ะ
ความสุขของแบ
ขี้เป็ดมันหอมหวานอ่ะ
ความสุขของแบเป็นว่าสบายเลย
ให้ขอดูแบร์หน่อยได้ไหม
จริงๆ นี่ก็กระโดดสักพักหนึ่งก็ลงแล้วเข้าไปกินขี้เอะอะเข้าไปกินขี้
แก้วมาแล้ว แก้ว
หนูให้พี่พีทดูไม่ได้หรอกเพราะว่าหนูรีบ
อุ้ย กระเป๋าคุณบุ๋ม
พี่พีทมาตะกุยกระเป๋าหนูใครอีแก้ว
พี่แก้ว ยัง
รู้เลย
ไม่เป็นรอย
พี่จุ๋มไม่ยอมพูดหรอว่าใครอะรู้เลย
ไม้ยังดูอยู่ว่ามันถ้าแบบมันบาดหรือเปล่าเนี่ย นี่
รู้เลยว่าลูกสาวเขามันแก้ว
แบออกมา
กินขี้อีกแล้วเหรอ
พี่แบ แบ
เออ
โอ้ย เดี๋ยวไปให้
มีอะไรใหม่ๆ ซื้อแทบทุกอย่างเลยแต่ก็มีแต่ยังไม่ได้ลงค่ะ โอ๊ยร้อน ที่มันผมโดนขา
ที่เอาสาย ฟ้าแบงค์
จม
ไป หืม ไปแก้วยายเข้ามา
เข้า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 
ยาย ยาย
โอ้โห
<coughs> แก้วหยุด
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงพับได้
โอเค ไปก่อนเลย